ผมเชื่อนะว่านครนายกเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีคลองมะเดื่อเสาร์อาทิตย์คนที่จะมาเที่ยวนครนายกเนี่ยผมว่าหายไปต้องมีอ่ะครึ่งนึงอ่ะต้องมีอ่ะ
เสียดายครับ เพราะว่าเราเคยเจอมาแบบเนี้ยแบบธรรมชาติขับรถมาเงี้ยอนาคตถ้าสร้างเขื่อนไปเราก็ไม่รู้จะได้มาแบบนี้หรือเปล่าเงี้ย
เขื่อนขุนด่านก็มีอยู่แล้วอ่างเก็บน้ำก็มีเยอะอยู่แล้วในพื้นที่จังหวัดนครนายกนะครับแล้วต้องมามีเขื่อนคลองมะเดื่อเกิดขึ้นอีกเนี่ยผมว่ามันน่าจะเยอะเกินไปทุกวันเนี่ยเราเริ่มเลยครับว่าเราไม่เอาเราพูดแค่ว่าเราไม่เอาเขื่อนคลองมะเดื่อครับ ตอนที่ลาออกจากงานโรงงานนะครับกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยเราเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมีเขื่อนเข้าครับเราก็ลาออกมาเพื่อที่จะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะ เราก็ ชอบทุเรียนอยู่แล้วครับเราก็เลยมาทำสวนทุเรียนปลูกทุเรียนไว้ สี่ร้อยกว่าต้นครับตอนนี้มันให้ผลผลิตหมดแล้วนะครับอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ไป แปดเก้า ตันเนี่ยทุเรียนเนาะมันจะตัดมิถุนากรกฎาช่วงนี้จะตัดตัดทุเรียนครับตัดทุเรียนเสร็จปุ๊บฝนก็จะมาก็ก็จะเป็นหน้าน้ำแล้วพอหน้าน้ำเราก็มีบ้านพักอยู่ครับเราก็มีบ้านพักมีลานกลางเต็นท์ ครับเราก็จะได้สองอย่างได้จากบ้านพัก ด้วยได้จากสวนทุเรียนด้วยเราหารายได้อย่างนี้ไม่ได้อีกแล้วครับเพราะว่าอย่างอาทิตย์หนึ่งเราก็มีรายได้อยู่ แปดเก้าพัน หมื่นหนึ่งเนี้ยเราก็อยู่ได้แล้วครับลูกสองคนใช้ชีวิตอยู่แบบสบายๆเราอยู่ได้เราดำรงชีวิตได้เราเลี้ยงครอบครัวเราได้ครับแต่ถ้าเขื่อนมันเข้ามาเนี่ยเราไปอยู่ตรงไหนอ่ะเราได้เงินก้อนก็จริงครับแต่ว่า เรากินไปใช้ไปมันก็หมดนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านก็รวมตัวกันแล้วว่าเราไม่เอาแล้วเราไม่เอาค่าเวนคืนแล้วเราไม่ต้องพูดถึงค่าเวนคืนแล้วเราสู้ไม่เอาเขื่อนดีกว่า เพราะว่าเขื่อนขุนด่านก็มีอยู่แล้ว อ่างเก็บน้ำห้วยปืออ่างเก็บน้ำทรายทอง อ่างเก็บน้ำวังบอนก็มีเยอะอยู่แล้วในพื้นที่จังหวัดนครนายกนะครับแล้วต้องมามี เขื่อนคลองมะเดื่อเกิดขึ้นอีกเนี่ยผมว่ามันน่าจะเยอะเกินไป เราถามกรมชลเองถามหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเขื่อนคลองมะเดื่อ ให้คำตอบเราไม่ได้เลยว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนแค่พื้นที่ที่ให้ชาวบ้านทำกินให้ชาวบ้านมีที่ซุกหัวนอนเนี่ยเขายังให้คำตอบเราไม่ได้นะครับมันเกิดความไม่แน่นอนกับชาวบ้านนะครับคนเฒ่าคนแก่นี่กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะครับลุงบางคนเนี่ยสู้บอกว่าเขาจะยอมตายในคลองมะเดื่อ
เสน่ห์ของที่นี่คือคุณลองคิดแล้วกันว่าธรรมชาติ เราแวกกรุงเทพอะ และใกล้ที่สุดอะจะหาที่ไหนได้แบบเนี้ยมันหาไม่ได้นะครับมันหาไม่ได้จริงๆอากาศของที่เนี่ยหน้าหนาวหรือว่าเลยหน้าหนาวแล้วก็ยังเย็นอยู่ตลอดแล้วก็เวลาที่เราอยากพักผ่อนเราทำงานเหนื่อยแล้วที่เนี่ยพอเข้ามาแล้วจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์พอเราก็เหมือนอยากปิดสวิตช์ตัวเอง เข้ามาปิดโทรศัพท์เลยและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นออกไปแล้วค่อยว่ากันใหม่ มันเหมือนได้ชาร์จแบตให้ตัวเองอะครับ ชาวบ้านเนี่ยเขาทำผลประโยชน์ตรงที่ว่าให้มาเช่ากางเต็นท์อะไรเงี้ย ถามว่ามันเป็นราคาที่ถูกมาก ไก่เงินห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทเนี่ย ถูกมากจริงสำหรับการจะมาเต็นท์และรับธรรมชาติแบบเนี้ย และอีกอย่างหนึ่งพอหน้าหน้าผลไม้ที่ชาวบ้านเขาปลูก เขาก็สามารถเอาพืชผักผลไม้มาวางขายแม้แต่เราเองเนี่ยเรามาเองเนี่ยผมว่าปีนต้นเงาะเก็บกินได้เลยมันหาธรรมชาติแบบนี้ไม่ได้หรือว่าจะต้องให้คนกรุงเทพเนี่ยหาที่เที่ยวไม่ได้และจะต้องอึกอักก็ไปเชียงใหม่ไปเชียงใหม่อย่างนั้นก็ไม่ไหวนะถ้ามันไม่จำเป็นเนี่ยปล่อยไว้ให้เขาเถอะครับและคนก็ได้มาเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพด้วยผมเชื่อนะว่านครนายกเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีคลองมะเดื่อเสาร์อาทิตย์คนที่จะมาเที่ยวนครนายกเนี่ยผมว่าหายต้องมีอ่ะครึ่งนึงอ่ะต้องมีอ่ะ
ถามว่ามันมีความจำเป็นที่เขาต้องสร้าง มันก็มันก็ต้องสร้าง แต่ถามว่ามันก็เสียดายเสียดายมากๆเลยอะที่จะหาที่แบบนี้ได้อีกอะ
เขื่อนมันก็เป็นประโยชน์ส่วนรวมเนาะเขื่อนถามว่ามันดีไหมก็ดีอะครับแต่ว่าผลกระทบตามมากับชาวบ้านเนี่ยถ้าเราสร้างแล้วก็ธรรมชาติบางอย่างมันก็หายไปไงจะได้ครับเพราะว่าเราเคยเจอมาแบบเนี้ยแบบธรรมชาติขับรถมาเงี้ยอนาคตถ้าสร้างเขื่อนไปเราก็ไม่รู้จะได้มาแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย